สวัสดีครับ วันนี้เรามาเริ่ม แท็ก Cichlid Profile พันธุ์แรกกันเลยดีกว่านะ เป็นตอนย่อยๆของพวกเหล่าปลาหมอนะครับ วันนี้ก็จะพามารู้จักกับปลาหมอ Uaru นะครับอาคัน อะไรนะ Amphiacanthoides นะครับ เป็นปลาหมอ Uaru หมอ Uaru เนี่ยเป็นปลาหมอมาจากทวีปอเมริกาใต้นะครับ มาจากลุ่มแม่น้ำอเมซอน จะมีอยู่2,000นะครับ ก็คือ Uaru ตัวธรรมดา amphiacanthoides เนี่ยที่อยู่ตรงเนี้ยนะ แล้วก็อีกพันหนึ่งก็จะเป็น Uaru แพนด้านะครับ หรือว่า Uaru เฟอร์นันเดสเยปพอยซี่นะ ต้องไปดูที่ร้าน สยามเมซอนมี อันนี้ตัวถูก ตัวเล็กๆ ลูกปลาอย่างเงี้ยหลักร้อย ร้อยกว่าบาทก็มีจนถึง200-300ก็มี แต่ถ้าพวกเฟอร์นันเดสเนี่ยหรือ Uaru แพนด้าเนี่ยคือหลักพัน up นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวถูก หมอ Uaru เนี่ยมันจะมีความพิเศษตรงที่ว่ามันจะเป็นปลาที่ให้นมลูกนะฮะ ให้นมลูกยังไงนะครับ เนี่ยลูก อยู่ไกลจังอะ เหลือลูกอยู่2ตัวเองอะ มันอยู่ในตู้ใหญ่ไงแล้ว พอตอนพ่อแม่ไปกินอาหารปุ๊บ มันไม่มีใครคุ้มกันไงไอ้ที่พวก Geophagus พวกปลาเล็กไม่ยุ่ง ไอ้ festivum นะครับไอ้ปลาหมอ festivum นี่มันมาไล่กิน ช่วยมาได้แค่2ตัว ลูกมันยังไม่หิวมั้งมันเลยยังไม่ได้มาตอดพ่อแม่นะครับ คือพ่อแม่เนี่ยจะมีเมือกขึ้นนะครับ คือเขาจะขับเมือกมาให้ลูก อย่างตัวแม่เนี่ยมันจะมีรอยเหมือนโดนแทะ เนี่ยพ่อแม่เขาจะขับเมือกมานะครับ แล้วให้ลูกมาคอยกินนะครับ แล้วลูกก็จะโต ไประยะหนึ่งเลยเนี่ยเดี๋ยวก็จะ เหมือนหย่านมอ่ะเขาก็ลูกก็ไปหากินอย่างอื่นได้แล้วนะครับ แต่ตอนที่เริ่มออกมาจากไข่อย่างเงี้ย เนี่ยพ่อแม่มันจะมีเมือก นะ เขาก็จะมากินเมือกพ่อแม่ เราเลยไม่ต้องเป่าไรทะเลไม่ต้องให้ไส้เดือน ไม่ต้องให้อะไรเลยสบายเลี้ยงง่ายนะครับ แล้วก็เป็นปลาที่แบบ ผมว่าไม่ค่อยดุนะบางคนอาจจะว่าดุผมว่ามัน ผมก็เลี้ยงกับเตต้าเล็กๆอ่ะ โลซ่งโลซี่ปลาพงปลาแพะก็ไม่มีใครก็อยู่ด้วยกันได้นะแล้วพวกปลาแพะมันก็ไม่ได้มายุ่งกับลูก Uaru มีแค่ไอเฟสติวุมตัวเดียวแหละที่มันเสลอมาไล่กินเขา ลูกตัวเองไม่เป็นตัว มันเลยมาไล่กินลูกคนอื่น พฤติกรรมการขับเมือกให้ลูกปลากินนะครับก็จะมีในปลาหมอ Uaru นะครับแล้วก็ในปลาปอมปะดัวหรือว่าดิดขัดนะครับปอมป่าปอมบ้านกินเหมือนกันหมด เนี่ย ลูกเขาก็จะว่ายอยู่ข้างล่างเนี่ยสองตัวอย่างเงี้ย น่ารักน่ารักน่ารักเป็นปลาพฤติกรรมน่ารักนะครับ แต่สีมันอาจจะไม่โดนใจวัยรุ่นสีมันอาจจะทึมๆเนี่ยเริ่มตอดพ่อแม่เริ่มตอดแม่แล้ว ไอตัวเมียมีปลา บางตัวก็ไม่มีนะบางตัวก็มีเนี่ย พฤติกรรมกินอาหาร ตอดเมือกพ่อแม่ เมื่อก่อนมีคนไปบอกว่าเนี่ยตัวที่มีปานที่คางเดี๋ยวจะตายบอกฮะใครไปปล่อยข่าว ผมยังงงเลยอึ้งเลย มั่วชิเป๋ง แต่ Uaru นี่ต้องระวังเหมือนปอมนะครับว่าถ้าไม่เปลี่ยนน้ำนานๆเนี่ย เขาเป็นปลาที่มีความสามารถในการขับเมือกมาเป็นอาหารให้ลูกเนี่ยมันจะมีปัญหากับเมือกมันแล้วมันก็จะเป็นโรค พวกเมือกขุ่นเลือก อะไรอย่างเงี้ยเหมือนปอมปะดัวอย่างเงี้ย ต้องระวังนะต้องเปลี่ยนถ่ายน้ำประจำแล้วก็รักษาความสะอาด เปลี่ยนแต่ว่าไม่ต้องมานั่งเปลี่ยนแบบปอมเปลี่ยนกันทุกวันอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องขนาดนั้น ปอมปะดัวนี่เลี้ยงยาก Uaru นี่เลี้ยงง่ายกว่าเยอะเลี้ยงแบบสบายเลย อย่างตู้เนี่ยกองฟองน้ำจบ กองฟองน้ำทรายแล้วก็มี ท่อนไม้นะครับ จริงใส่ black water ไปด้วยแต่สีหมดแล้ว เลี้ยงไม่ยากเลี้ยงง่ายน่ารัก Uaru นี่กินพืชเป็นหลักนะครับ ต้องบอกไว้ก่อน เลี้ยงในตู้ไม้น้ำหรือมีไม้น้ำประดับไม่ได้นะเฮี้ยนเลยนะ ขอใช้คำว่าเฮี้ยนเลยนะกินทั้งหมดเลยนะ แล้วก็ รากพลูด่างรากอะไรเงี้ยที่มันอยู่ในน้ำเนี่ย สมมุติแบบทำตู้แบบวิวาเรียม หรืออะไรนะ ไอ้ไม่ใช่วิวาเรียมริพาเรียมกับพาลูดาเรียมแล้วมีพวกรากพลูด่างราก ต้นไม้อะไรลงมาอย่างเงี้ย Uaru จัดรากกุดหมดเลยนะครับเหลือแต่ท่อนไว้ สับปะรดสีต้นเล็กตกไปยังเคยไปจิกกินกันเลย นะ เมื่อก่อนมันมีกันอยู่หลายตัวมันมีบางตัวไปกินสับปะรดแล้วท้องอืดตาย น่าจะเพราะว่ามันไม่ได้กินอย่างอื่นอ่ะ กินแต่สับปะรดเนี่ยแปลกๆเราไม่ได้ไปเก็บไง เราก็นึกว่ามันไอ้นี่ กินได้ ตอนนี้ให้อาหาร ฮิคาริไวบ้าไบนะครับกับตัวฮิคาริทานาโกะ ที่เป็นไอ้น่ะคือใช้สองอย่างแบบพืชแล้วก็แบบเนื้อสัตว์ธรรมดาเสริมกันไม่ใช่ว่าเห็นมันกินพืชแล้วให้มันแต่กินพืชอะไรเงี้ยไม่ใช่นะครับ ผมให้สลับเสริมกัน หวังว่ารอบหน้าตอนแรกคิดว่าโอ้ยเดี๋ยวเลี้ยง Uaru ตู้ใหญ่เนี่ยทั้งฝูงเลยมีแต่ Uaru ทั้งตู้แล้วปลาอื่นเป็นปลาประกอบ อดเลย ไม่รู้จะไข่ใหม่หรือเปล่า เป็น ปลาที่พยายามเพาะมาตลอดนะแต่ไข่ไม่ติดแต่รอบนี้ไข่ติด เติม backwater ลงไป backwater ร้าน AB Active Back มันไม่ค่อยไอ้นี่กระทบ pH มากด้วย ไม่งั้นบาง backwater บางทีมัน pH มันสวิงอะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนี้มันไม่มีผล เป็น backwater จริงๆเป็นฟูวิกเป็นอะไรเนี่ยของเขาอะครับ ซูมได้สุดแล้ว ก็ ให้ตู้ใบหนึ่งไปเลยนะอยู่ด้วยกันครอบครัว อยู่กันน่ารักน่ารัก รอจนกว่าจะโตอ่ะครับแล้วเดี๋ยวเขาย้าย แล้วดูว่านี่เขาจะไข่อีกรอบไหม ถ้าเขาไข่อีกรอบก็ดีจะได้มีฝูง Uaru แต่จริงๆก็ไม่แพงหรอก จริงๆก็อยากไปซื้อเพิ่มนะแต่ก็ ให้เขาอยู่กันไปก่อน ถ้าเขาไม่ออกไข่ใหม่อีกรอบก็ อาจจะไปซื้อเพิ่ม ก็เป็นปลาที่มีพฤติกรรมที่แปลก น่ารักดี นะครับ เป็นปลาหมอที่น่ารักมาก เป็นปลาหมอที่มันอยู่กับเมืองไทยมานานมากนะ แต่คนไม่ค่อยนี่มาก คนไม่ค่อยสน อยู่ตั้งแต่30 ปีก่อนก็เห็นนะ ในหนังสือ Aquamax ก็มี อยากเลี้ยงมาตลอดเลย แล้วอยู่วันหนึ่งเดินไปเจอ เอ้า ตัวเล็กๆไม่แพงอ่ะซื้อมา10 กว่าปีก่อนอ่ะสมัยเรียนมหาลัยอ่ะ เยอะ10 กว่าปีอ่ะยังไม่ถึง20แค่10 กว่าปีแค่10 กว่าปี เกิน 20 ปีนะถูกแล้ว <laughs> นั่นแหละ ก็ซื้อมานะแต่กะว่าจะลองเพาะแต่ก็เพาะไม่สำเร็จนะออกไข่มาทีไรก็ขาวไม่เป็นตัว คู่นี้ตอนแรกก็ไม่เป็นนะครับ แล้วอยู่ดีๆวันนั้นActive Back เทลงไปเลย จบพอตู้อเมซอนใช่ไหมเทลงไปเถอะ เอ้า มาดูอีกที เอ้ย ติดว่ะ แล้วเขาก็เลี้ยงกันเนี่ยสองตัวอย่างเงี้ย ปลาอื่นก็ไม่มายุ่งนะ จนพอลูกเริ่มโตแล้วเขาว่ายออกไปกินอาหารไกลๆเมื่อก่อนตอนแรกๆอ่ะ มันจะผลัดกันไปกิน พอตอนหลังมันออกไปว่ายออกไปกินด้วยกันทั้งคู่นั่นแหละ เราก็ว่าเฮ้ย เกิดอะไรขึ้นวะทำไมลูกปลาเหลือสี่ตัว โหไอชิบหาย เฟสติวุมแม่งมาไล่สอย เฟสติวุมแม่งโหด เฟสติวุมนี่แม่งคดีนันยังกินเลยนะครับ เฟสติวุมอ่ะขนาดตัวมันเล็กๆนะ ไอ้เล็กๆนี่หมายถึงเฟสติวุมไซส์ที่เขาขายกันอ่ะไอ้ไซส์ที่เมื่อก่อนเขาขายกันตัวเล็กๆอ่ะไซส์ที่โตจากไซส์ไออูรูจิ๋วสองตัวเนี้ย ไม่เยอะอ่ะไอไซส์นั่นน่ะกินคานินันนะ คือถ้ามันไซส์ใหญ่อ่ะมันจะกัดคานินันผมไม่ได้ว่าอะไรนะ แต่ไอไซส์นะมันมีปัญญากินนะเว้ยอย่างโหดอ่ะ เฟสติวุมนี่โหดจริง เป็นปลาน่ารัก เป็นปลาดูหน้าตาน่ารัก เหมือนปลากระดี แต่โหดชิเป๋งนะครับ เดี๋ยวเราก็ปล่อยครอบครัวนี้เขาอยู่นี่กันไปก่อน โตแล้วก็ย้ายกลับไป ถึงตอนนั้นเราก็อาจจะเอาปลาเล็กออกแล้ว แล้วก็เปลี่ยนเป็นตู้ปลามังกรดำ น่ารักดี เป็นปลา ไม่มีใครตั้งชื่อภาษาไทยให้มั้ง ก็เรียก Uaru กันนั่นแหละนะ แต่ตัวก็จะเรียกแพนด้า Uaru นะฮะ ตัวแพนด้านี่น่าเอามาเลี้ยงเพาะเหมือนกัน เดี๋ยวคิดอยู่ ซื้อสักคู่สองคู่ มันไม่รู้ไง มันแยกผู้เมียไม่ออก จนกว่าท่อมันจะยื่น แต่สังเกตง่ายๆเลยอูรูนะครับ ถ้าเลี้ยงขึ้นมาแล้วตัวหนึ่งตัวใหญ่ตัวหนึ่งตัวเล็กเนี่ย ตัวที่เล็กมักจะเป็นตัวเมีย ถ้าเราเลี้ยงเองนะ แต่ถ้าไปซื้อที่ร้านอย่างเงี้ยดูไม่ออก ซื้อไซส์ใหญ่เลยเนี่ยดูไม่ออก ยกเว้นว่ามันเริ่มมีตัวจับคู่แล้วนะ ก็ลองดูร้านพี่เต้ยร้าน TNO อ่ะนะครับ หรือไม่ก็ร้านไอ Cichlids ไลท์อะไรอย่างเงี้ย บางทีก็มีมานะฮะไม่แพงมาก แต่อาจจะราคาไม่เหมือนนะเพราะว่าไอ้ที่ผมบอก100กว่าบาท200เงี้ยมันราคาไซส์เล็ก ไซส์ใหญ่กว่าไอ้ลูกอย่างเงี้ย ขึ้นมานิดเดียวเอง นะเพราะไอ้สองตัวนี้ผมก็เลี้ยงมาจากไซส์ลูก ถ้าตัวใหญ่ๆนี่มันก็หลายร้อยแหละนะครับ อันนี้ตัววัยเจริญเติบโตเต็มพันเต็มวัย ก็หลายร้อย ใหญ่อยู่ แต่จำได้ว่าเคยเลี้ยงใหญ่กว่านี้นะ เคยจำได้ว่าเมื่อก่อนเลี้ยงใหญ่กว่านี้เยอะ นี่ยัง เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ยังแบบ ยังวัยรุ่นอยู่เลย ยังวัยรุ่นอยู่ ตอนเด็กๆมันจะเป็นตัวดำๆเป็นจุดนะครับ แล้วโตมามันก็ เนี่ย ก็จะเป็นเหมือนพ่อแม่มันตัวเนี้ย เดี๋ยวลูกมัน วัยจุดเริ่มขึ้นแล้วมั้ง เดี๋ยวสักครู่นี้ย้ายออกไปแล้วเดี๋ยวเราเอาเฟอร์นันเดสมาลง เฟอร์นันเดสน่ารักดี เดี๋ยวมีรูปให้ดู นะ มีคนบอกฟองอากาศใหญ่เลี้ยงปลา ตาย <laughs> ปวดหัวชิบเป่งแล้วว่ะเดี๋ยวนี้ ขอบ่นทีเถอะแม่งไปถาม AI มาแล้วมันก็เอา AI มาผลิตคลิปนะครับ ก็เข้าใจนะว่าเฮ้ยอยากได้รายได้นะเว้ยเฮ้ยแต่มันต้องแบบ มันก็ต้องแบบอะไรวะ มันก็ต้องแบบเลี้ยงเองเว้ยไม่ใช่แบบว่าไปถาม AI มาเว้ย แบบ มีทำคลิปอวยกองฟองน้ำด้วยนะ จริงๆมัน ต้องเข้าใจหลักการก่อน นะเดี๋ยววันหลังเราทำให้ดูสับกันให้เละๆไปเลย โอ้ยเห็นแล้วปวดหัวกระบาล nano bubble อีก ถามจริงนะถ้าคนที่แบบซื้อปั๊มลมไม่กี่ร้อยมา มันจะไปใช้ nano bubble ได้ยังไงวะ <laughs> แบบโคตรปวดหัวเลยแนะนำอะไรแต่ละอย่างนี่แบบ เห็นแล้วแบบเครียดเครียดครับ เครียดไอ้คนที่เกิดคนเขาไปเนี่ยแล้วเขา ซื้อผิดซื้อถูกทำผิดทำนู่นทำไอ้นี่มาเละเทะเลยทีเนี้ย ตาย ปวดหัวเลย นะครับ โอเค เรื่องราวของ Uaru นะครับปลาที่ให้นมลูกได้นะครับก็ประมาณนี้นะฮะ เนี่ยกำลังน่ารักเลย <laughs> แต่พ่อแม่มันก็เจ็บเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> ไม่ใช่ไม่เจ็บ นะ ทนเพื่อลูกจริงๆนะสองคนเนี้ย สนิทกัน จริงตอนเอาไว้ตู้ล่างอะไม่สนิท เวลาเพาะปลาเวลาเลี้ยงปลานะครับ พยายามอย่าเอาตู้วางไว้กับพื้นวางที่ขานะ ปลามันจะตกใจ ระยะที่ดีที่สุดในการเลี้ยงปลาก็คือแบบ ประมาณขาตั้งนะ ประมาณเมตรหนึ่งขึ้นมา 60เนี่ย เตี้ยที่สุดเท่าที่อยากให้เตี้ย เท่าที่แนะนำแหละประมาณ60ถึงเมตรเนี่ยชั้นแรกเนี่ยควรจะอยู่ประมาณเนี้ย นะครับ แล้วเวลาเราเดินมาให้อาหารปลาปลามันจะเห็นหน้าเรา ไม่ได้เห็นแต่ขา แล้วปลามันจะไม่ตกใจ แล้วเวลามันจำหน้าเราได้อย่างเงี้ยมันก็จะว่ายมาหาแบบเมื่อกี้ แต่ว่า บางตัวเวลาเรายื่นมือไป มันอาจจะตื่นนิดหน่อย แบบเมื่อกี้ แต่ถ้าเรายืนเฉยๆจ้องๆหยิบกระปุกอาหารมาเทอย่างเงี้ยอ่ะเดี๋ยวเขาก็เข้ามา เดี๋ยวหยิบให้ดู เดี๋ยวมือเดียว มันแกะลำบากนิดนึง อ่ะ ให้ไวว่าไบตกแล้ว อ่ะเขาก็จะเข้ามาดู เขาก็จะมากินนะครับ เขาก็จะเข้ามากิน ไม่ควรนะครับวางตู้ที่ขาไม่แนะนำเอาวางเก็บของหรือวางกองเท่านั้น หรือปลาป่วยอะไรเงี้ยโอเคแต่ถ้าปลาเลี้ยงกันยาวๆอย่างเงี้ยนะครับ ไม่แนะนำเลย มันทำให้เราไม่คุ้นกันแล้วก็ไม่รู้จักกัน ปลามันจะตื่นตลอดเวลา นะครับ เป็นข้อแนะนำนะ ข้อแนะนำที่ควรทำตาม นะครับ โอเควันนี้ก็ ขอจบเรื่องราวของปลาหมอ Uaru ปลาที่ให้นมลูกไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้านะครับ เป็นตัวอะไร รอบหน้าน่าจะเป็น Geophagus ย่อยๆไปเรื่อยๆนะครับหลังจากที่เราทำคลิปรวมไปแล้ว โอเคสวัสดีครับ